สวัสดีครับผมชื่อนายพิตตินันท์ สินสมุทรอยู่ม.4/7 เลขที่16วันนี้จะมาสรุปเรื่องตรรกศาสตร์กันนะครับ 1. ประพจน์ประพจน์คือ ประโยคที่มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ข้อสังเกตคือประโยคที่เป็นประพจน์ จะมีลักษณะเป็นประโยคเล่า คือปฏิเสธ ประโยคที่ไม่เป็นประพจน์จะมีลักษณะเป็นประโยคคำท้า ประโยคอุทาน ประโยคขอร้อง การแจกแจงค่าความจริง จริงแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว T เท็จแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว F ทั้งสองตัวย่อมาจาก True และ False โอเค มีสองประพจน์แจกแจงค่าความจริงได้ดังนี้ สามารถแจกแจงค่าความจริงได้4แบบ มี3ประพจน์สามารถแจกแจงค่าความจริงได้ แจกแจงค่าความจริงได้8แบบ จำนวนวิธีการแจกแจงเท่ากับ2ยกกำลัง n โดยที่ n เป็น จำนวนประพจน์ เช่น ถ้ามี4ประพจน์สามารถเขียนแจกแจง ค่าความจริงได้2ยกกำลัง4เท่ากับ16หรือ ถ้ามี5ประพจน์สามารถเขียนแจกแจง ค่าความจริงได้2ยกกำลัง5เท่ากับ32แบบ การเชื่อมประพจน์และนิสัยของประพจน์ การเชื่อมประพจน์ มี4แบบ 1 ก็คือและ แทนด้วยสัญลักษณ์ v กลับด้าน ข้อสังเกตก็คือถ้าเชื่อมกันด้วยและ เป็นจริงได้กรณีเดียวก็คือเป็นจริงทั้งคู่ แต่ถ้ามีเท็จอยู่คือเป็นเท็จไปเลย เช่น P เป็นจริงและ Q เป็นเท็จ P และ Q จะกลายเป็นเท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง P และ Q จะกลายเป็นเท็จ P เป็น จริง Q เป็น จริง ก็จะกลายเป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ P และ Q จะกลายเป็นเท็จ 2 หรือแทนด้วยสัญลักษณ์ V ข้อสังเกตคือถ้าเชื่อมด้วยหรือจะเป็นเท็จได้กรณีเดียวคือเป็นเท็จทั้งคู่ ถ้ามีจริงอยู่ก็คือเป็นจริงไปเลย เช่น P เป็นจริงและ Q เป็นเท็จ P หรือ Q จะเป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นจริง P หรือ Q ก็จะกลายเป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นจริง P หรือ Q จะกลายเป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ P หรือ Q จะกลายเป็นเท็จ ถ้าแล้วแทนด้วยสัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปทางขวา ข้อสังเกตคือ ถ้าเชื่อมกันด้วยถ้าจุดๆแล้ว เป็นเท็จได้กรณีเดียวก็คือข้างหน้าเป็นจริงและข้างหลังเป็นเท็จ เช่น P เป็นจริง Q เป็นเท็จ P ก็ต่อเมื่อ Q จะเป็นเท็จ ที่เหลือก็จะเป็นจริงไปเลย เช่น P เป็นเท็จ Q เป็นจริง P ถ้าแล้ว Q จะเป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นจริง P ถ้าแล้ว Q จะเป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ P ถ้าแล้ว Q จะกลายเป็นจริง 4 ก็ต่อเมื่อสัญลักษณ์คือลูกศรชี้ไปทางซ้ายและขวา ข้อสังเกตคือถ้าเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเป็นจริงได้เมื่อทั้งคู่มีค่าความจริงเหมือนกัน เช่น P เป็นจริง Q เป็นเท็จ P ก็ต่อเมื่อ Q จะกลายเป็นเท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง P ก็ต่อเมื่อ Q ก็จะกลายเป็นเท็จ แต่ถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริง P ก็ต่อเมื่อ Q จะกลายเป็นจริง แล้วก็ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็จะกลายเป็นเท็จ จะกลายเป็นจริง นิเสธก็สัญลักษณ์คล้ายรูปตัวหนอน ข้อสังเกตก็คือ นิเสธของตัวอะไรก็คือตัวตรงข้ามของตัวนั้นๆ ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับ